สุขภาพปากดีที่ dragcura
วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะมาคุยกันแบบจริงจังซะหน่อย เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม หรือคิดว่ามันไม่สำคัญขนาดนั้น นั่นก็คือเรื่องของการไปพบทันตแพทย์แบบสม่ำเสมอนั่นเองครับ ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ฟันของเราไม่ปวดไม่เป็นอะไร ทำไมต้องไปหาหมอด้วยล่ะ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมการไปตรวจฟัน แม้ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการอะไร มันถึงสำคัญมากๆ ก่อนอื่นเลย เรามาคุยกันก่อนนะครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ชอบไปหาหมอฟัน คำตอบที่ได้บ่อยที่สุดก็คือ ก็ไม่เห็นมีอาการอะไรเลย หรือไม่ก็ฟันไม่ปวดไม่เป็นอะไรไปทำไม และนี่ก็คือความเข้าใจผิดที่ใหญ่มากๆ ที่ผมอยากจะมาชี้แจงให้ชัดเจนกันเลยในวันนี้ ความจริงแล้วนะครับ ช่องปากของเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่มีความซับซ้อนและสำคัญมหาศาล และมันก็มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากส่วนอื่นๆของร่างกาย นั่นก็คือมันถูกออกแบบมาให้ทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ตาม ลองนึกภาพนะครับว่าช่องปากของเรามีหน้าที่อะไรบ้าง การเคี้ยวอาหาร การกลืน การพูด การออกเสียง การสื่อสาร การแสดงอารมณ์ผ่านสีหน้า อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ถ้าทุกครั้งที่มีอะไรผิดปกติเล็กน้อยในช่องปาก แล้วร่างกายส่งสัญญาณปวด หรือไม่สบายแรงๆให้เรารู้ ชีวิตประจำวันของเราก็คงจะลำบากมาก ฉะนั้นร่างกายของเราจึงวิวัฒนาการมาในลักษณะที่ว่าช่องปากของเราจะพยายามทนให้มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้ทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกติ ซึ่งฟังดูดีนะครับ ฟังดูเหมือนว่าร่างกายของเราฉลาดมาก แต่ความฉลาดนี้ก็มีข้อเสียที่ร้ายแรงตามมาเช่นกัน นั่นก็คือเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในช่องปาก ไม่ว่าจะเป็นการอักเสบของเหงือก การติดเชื้อที่รากฟัน หรือแม้แต่ฟันผุในระยะเริ่มต้น เรามักจะไม่รู้สึกตัวเลย ผมอยากให้ลองเปรียบเทียบนะครับ สมมุติว่าเราไปออกกำลังกาย ยกน้ำหนัก แล้วกล้ามเนื้อเมื่อย เราจะรู้สึกได้ทันทีเลยใช่ไหมครับว่าเมื่อยปวดต้องพักหน่อยแล้ว หรือถ้าเราเดินพลาดแล้วล้ม แล้วมีแผลที่ขา เราก็จะรู้สึกเจ็บ รู้ว่ามันอักเสบ แล้วเราก็จะระวังการใช้ขาส่วนนั้นจนกว่าจะหาย นี่คือการทำงานปกติของระบบรับรู้ความเจ็บปวดของร่างกาย แต่พอมาที่ช่องปากมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ ถึงแม้ว่าจะมีเหงือกอักเสบ มีเชื้อโรคสะสมอยู่ หรือแม้แต่ฟันที่เริ่มผุแล้ว เราก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลยในระยะแรกๆ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ผมขอพูดอีกรอบ ช่องปากจะไม่ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจน ในระยะเริ่มต้นของปัญหา ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ลักษณะพิเศษของช่องปากที่ว่ามันทนได้มาก ไม่ค่อยแสดงอาการ นี่แหละครับที่เป็นดาบสองคม มันเป็นข้อดีในแง่ที่ว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ไม่ต้องมารู้สึกไม่สบายกับทุกปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นภายในช่องปาก แต่มันก็กลายเป็นข้อเสียครับ เพราะว่าเมื่อปัญหาเริ่มเกิด มันก็จะค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว และพอเราเริ่มรู้ตัว เริ่มรู้สึกเจ็บ เริ่มรู้สึกว่ามีอาการ บ่อยครั้ง มันก็สายเกินไปแล้วครับ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ฟันผุในระยะแรกๆ มันอาจจะเป็นแค่รอยดำเล็กๆ บนผิวฟัน ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ โดยเฉพาะถ้ามันอยู่ตรงซอกฟัน ในระยะนี้ถ้าทันตแพทย์เจอ สามารถแก้ไขได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงอุดฟันเล็กน้อยก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ไปหาหมอฟัน เราก็จะไม่รู้ว่ามันมีอยู่ มันก็จะค่อยๆกัดเซาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เราอาจจะเริ่มรู้สึกเสียวฟัน รู้สึกไม่สบาย และนั่นก็อาจจะเป็นเวลาที่ฟันผุมันลึกเข้าไปถึงชั้นในของฟันแล้ว หรือแย่กว่านั้น พอเราเริ่มปวดฟันจริงๆ นั่นอาจจะหมายความว่าการติดเชื้อมันลุกลามไปถึงรากฟันแล้วก็ได้ เมื่อการติดเชื้อลุกลามไปถึงรากฟันแล้วนะครับ การรักษาก็จะซับซ้อนขึ้นมาก ใช้เวลามากขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น เปรียบเทียบได้เป็น 10 ถึง 100 เท่าได้เลย และที่สำคัญฟันของเราอาจจะไม่สามารถกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แล้วอีกเรื่องก็จะเป็นเรื่องของเหงือกอักเสบนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ โรคเหงือกอักเสบในระยะแรก หรือที่เรียกกันว่าเหงือกอักเสบเล็กน้อย มันอาจจะมีแค่อาการเหงือกแดงนิดหน่อย หรืออาจจะมีเลือดออกเล็กน้อยตอนแปรงฟัน แต่มันก็จะไม่ปวด ไม่เจ็บ เราก็เลยมักจะมองข้าม เราอาจจะคิดว่าเลือดออกนิดหน่อยเอง ไม่เป็นไร แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ มันจะพัฒนากลายเป็นโรคปริทัน ซึ่งร้ายแรงกว่ามาก มันทำให้กระดูกรองรับฟันถูกทำลาย ทำให้ฟันคลอนตัว และอาจจะทำให้เราต้องสูญเสียฟันไปในที่สุดครับ แล้วตอนที่เราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ ฟันของเราเริ่มโยกแล้วนะ นั่นก็คือตอนที่ปัญหามันร้ายแรงมากแล้ว ผมอยากให้ทุกคนลองคิดถึงความแตกต่างนี้อีกครั้งนะครับ ถ้าเรามีแผลที่แขน เราจะรู้สึกเจ็บ เราจะทาแผลดูแลมัน ถ้าเรามีกระดูกหัก เราจะรู้สึกเจ็บมาก เราจะรีบไปหาหมอทันที ถ้าเราป่วยเป็นไข้ เราจะรู้สึกไม่สบาย เราก็จะพักผ่อนหรือไปหาหมอ นี่คือวิธีที่ร่างกายสื่อสารกับเราในส่วนอื่นๆทั้งหมด แต่ในช่องปากมันเงียบนะครับ มันไม่ส่งสัญญาณที่ชัดเจน ซึ่งนี่ไม่ใช่เพราะว่าช่องปากไม่สำคัญนะครับ ตรงกันข้ามเลยครับ มันเงียบเพราะว่ามันสำคัญเกินไป ร่างกายไม่อยากให้ฟังก์ชันการทำงานของช่องปากถูกรบกวน ไม่อยากให้เราหยุดกิน หยุดพูด หยุดใช้ชีวิต ฉะนั้นมันจึงทนไว้ให้มากที่สุด อย่างที่บอกเลยครับ นี่คือจุดที่เราต้องเข้าใจให้ชัดเจน การที่ช่องปากไม่แสดงอาการในระยะแรก มันทำให้หลายครั้ง เมื่อปัญหาแสดงออกมา มันจะกลายเป็นปัญหาที่กูไม่กลับแล้ว ฟันที่ต้องถอนออกไป มันจะไม่งอกขึ้นมาใหม่ กระดูกที่รองรับฟันที่สูญเสียไปแล้ว มันยากมากๆที่จะสร้างคืนกลับมา เชื้อโรคที่ลุกลามเข้าไปในรากฟันลึกๆแล้ว การรักษาก็จะยุ่งยากและมีโอกาสสำเร็จที่ต่ำกว่า นี่คือความน่ากลัวของการที่ปัญหาในช่องปากมักจะเงียบในระยะแรกๆ เมื่อมันเสียงดังขึ้นมา มันก็มักจะดังเกินไปแล้ว แล้วเราควรจะทำอย่างไรล่ะครับคำตอบก็คือ เราต้องไปหาปัญหาก่อนที่ปัญหาจะมาหาเรา และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมการไปพบทันตแพทย์ถึงสำคัญมากๆ แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติก็ตาม ทันตแพทย์มีความรู้ มีเครื่องมือ มีประสบการณ์ที่สามารถตรวจพบปัญหาในระยะเริ่มต้นที่เรามองไม่เห็น หรือรู้สึกไม่ได้ การตรวจฟันประจำปีหรือทุก 6 เดือน ก็คือการไปให้ผู้เชี่ยวชาญดูว่าในช่องปากของเรามีอะไรที่กำลังเป็นปัญหา ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ การไปพบทันตแพทย์เป็นประจำ มันไม่ได้เป็นแค่การไปตรวจปัญหาเท่านั้น แต่มันยังเป็นโอกาสในการทำความสะอาดช่องปาก ในระดับที่เราทำเองที่บ้านไม่ได้อีกด้วย ไม่ว่าเราจะแปรงฟันดีแค่ไหน ใช้ไหมขัดฟันถี่แค่ไหน ก็อาจจะยังมีบางจุดที่เราทำความสะอาดได้ไม่หมดครับ หินปูนอาจจะเกาะฟันอยู่ในซอกที่เราเอื้อมไม่ถึง คราบพลักอาจจะสะสมในบริเวณที่เราไม่รู้ตัว การขูดหินปูนแบบมืออาชีพ การทำความสะอาดแบบลึก มันจะช่วยรักษาสุขภาพช่องปากให้อยู่ในสภาพที่ดีได้ และนี่ก็คือการป้องกันในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ผมอยากให้ลองคิดในแง่ของความคุ้มค่าด้วยนะครับ การไปตรวจฟันปีละ 1-2 ครั้ง มันอาจจะต้องเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถ้าเทียบกับการที่เราปล่อยให้ปัญหาสะสมไป จนสักวันหนึ่ง เราต้องมารักษาด้วยวิธีที่ซับซ้อน ต้องอุดฟันหลายซี่ ต้องรักษารากฟัน หรือแย่ที่สุดต้องถอนฟันแล้วไปทำฟันปลอม ทั้งเวลาทั้งเงิน ทั้งความเจ็บปวด มันจะมากกว่าหลายเท่านะครับ นี่ยังไม่นับถึงความไม่สะดวกในการใช้ชีวิตประจำวัน กินอาหารไม่ได้ดีเหมือนเดิม พูดจาไม่ชัด หรือขาดความมั่นใจในการยิ้ม และที่สำคัญกว่านั้นอีกนะครับ ปัญหาในช่องปากไม่ได้หยุดอยู่แค่ช่องปากเท่านั้นนะ งานวิจัยมากมายได้แสดงให้เห็นแล้วว่าสุขภาพช่องปากมีความเชื่อมโยงกับสุขภาพโดยรวมของร่างกาย โรคเหงือกที่ไม่ได้รับการรักษา สามารถเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ เชื้อโรคในช่องปากสามารถเข้าสู่กระแสเลือดและไปส่งผลกระทบที่อื่นได้ การมีสุขภาพช่องปากที่ดี ช่วยให้เรากินอาหารได้ครบ 5 หมู่ ได้รับโภชนาการที่ดี ฟังแล้วเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก การดูแลช่องปากคือการดูแลสุขภาพองค์รวมของเราเลยทีเดียว ผมอยากให้เราเปลี่ยนมุมมองกันหน่อยนะครับ แทนที่จะมองว่าไปหาหมอฟันก็ต่อเมื่อมีปัญหา เราควรจะมองว่าไปหาหมอฟันเป็นประจำเพื่อไม่ให้มีปัญหา มันเหมือนกับการที่เราตรวจสุขภาพประจำปี เช็คเลือด เช็คความดัน เราไม่ได้รอจนกว่าจะป่วยถึงจะไปหาใช่ไหมครับ เราไปเพื่อดูว่าทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดี หรือถ้ามีอะไรที่กำลังจะเป็นปัญหา เราจะได้แก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆ ช่องปากก็เช่นเดียวกันครับ ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะมีความกลัวหมอฟันอยู่ บางคนอาจจะเคยมีประสบการณ์ไม่ดี หรือเคยปวดตอนรักษา แต่ผมอยากจะบอกว่าทันตกรรมในสมัยปัจจุบันนี้พัฒนาไปไกลมากๆแล้วครับ มีเทคโนโลยีที่ช่วยลดความเจ็บปวด มีวิธีการให้ยาชาที่ดีขึ้น มีเครื่องมือที่ปลอดภัยและอ่อนโยนมากกว่าเดิม และที่สำคัญถ้าเราไปตรวจเป็นประจำตั้งแต่ไม่มีปัญหา โอกาสที่เราจะต้องเจอกับการรักษาที่เจ็บปวดก็จะลดลงมากๆเลยครับ เพราะส่วนใหญ่การรักษาในระยะแรกมันจะเรียบง่ายและไม่เจ็บเลย พอมาถึงตรงนี้แล้ว ผมคิดว่าเราคงจะเข้าใจกันดีแล้วนะครับว่าทำไมเราต้องไปพบทันตแพทย์เป็นประจำแม้ว่าเราจะไม่มีอาการอะไรเลย สาเหตุมันเพราะว่าช่องปากของเรามันพิเศษ มันทน มันไม่บ่น มันไม่ค่อยแสดงอาการ แต่พอมันแสดงอาการออกมา บ่อยครั้งมันก็สายเกินแก้แล้ว และปัญหาที่สามารถแก้ได้ง่ายๆในระยะแรก ก็อาจจะกลายเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากและเสียค่าใช้จ่ายสูง หรือที่แย่กว่านั้น กลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้เลยในบางกรณี ฉะนั้นถ้าคุณไม่เคยไปตรวจฟันมาสักพักแล้ว หรือไม่เคยไปพบทันตแพทย์เลย หรือไม่เคยมีการนัดตรวจเป็นประจำ ผมอยากให้ลองพิจารณาดูนะครับ มันไม่ใช่การเสียเงินเปล่า มันคือการลงทุนในสุขภาพของตัวเอง มันไม่ใช่การเสียเวลาเปล่า มันคือการประหยัดเวลาในอนาคต ที่เราอาจจะต้องเสียไปกับการรักษาที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุด มันคือการดูแลช่องปาก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเรา ส่วนที่ร่างกายพยายามปกป้องและรักษาฟังก์ชันไว้ให้มากที่สุด แต่ด้วยเหตุนั้นเอง มันกลับต้องการความช่วยเหลือจากเราในการดูแลรักษาให้คงอยู่ในสภาพที่ดีต่อไป อย่ารอจนกว่าจะปวด อย่ารอจนกว่าจะเป็นอะไร เพราะตอนนั้นอาจจะสายเกินไปแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปบ้าง และที่สำคัญ หวังว่าทุกคนจะหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพช่องปากตัวเองมากขึ้น และอย่าลืมไปพบทันตแพทย์นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สุขภาพปากดีที่ dragcura.